ยันเจ้าว่าสั่งกะเพราหมูกรอบคือว่ากะเพราหมูกรอบว่ะ
บอก
อืม ก็คิดอยู่ว่าแม่นบ่ว่ากะเพราหมูกรอบ
บ่แม่นกะเพราหมูกรอบ
คือว่า
<laughs> กะเพราหมูสับ
แม่บ้านน่ะบอกว่าเพิ่น
ว่าเอาตามเจ้าสั่งหั้นแหละ
เพิ่นเรียกว่า ให้มาเอาตั้งนานแล้ว กะเพราหมูกรอบเออย่างเข้าไปก็คือ คิดย้านบ่ถูก
คือยันบ่ถือยันผิดยันผิดจาน
โดย บ่โดยย้านเป็นของคนอื่น
โอ้พอดีครบเลยซะเนาะ
หมดซ้ำ โดย
เอออันนี้ก็คือ
เพราะว่า
เพิ่น นี่เนาะเพิ่นเสนอมานี่พี่น้องเอ้ย ครบรอบมื้อมื้อนัดเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิได้งานพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึง
โดย
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนนมาพอสนนวันนี้ก็ฮอดประเทศไทยที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิได้พากันขี่ล้อไปต่ออีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีอ่าทางแพทย์ทางหมอเพิ่นเข้าอ่าการรอบบ่ายสองโมงเนาะ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังอ่า รอเจ้าของล้อเพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็ถาเอาอีกคนหนึ่งเนาะ แต่ล้อมันก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสนวนก็ขี่มาใน ในระยะหนึ่งแล้วเนาะมาครึ่งแล้วก็สิได้เข้าโรงหมอ อ่ะตอนนี้ก็สิพากันไปหาซื้ออ่าของอยู่ของกินก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าข้าวมันไก่เนาะ พุ่นละอยู่ห้านพุ่นละพี่น้องเอ้ย อาจังใดก็รอลุ้นรอติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องว่าผลสำเร็จของสนวนมื้อนี้สำเร็จบ่หรือว่าแนวใดเนาะ อาจังใดก็สาธุสาการทางสนวนก็ขอให้พ้นผ่านหรือว่าสำเร็จเนาะ อ่ะจังใดก็พวกเราพี่น้องเอ้ยหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะโดย อ่ะพี่น้องเอ้ย รถผ่านไปผ่านมาแล้วอ่ะ อืม เรียบร้อยแล้ว เจ้าของรอไปก่อนเนาะ ไปไปจ้าไป ไปใช้ข้าวมันไก่จ้ะเราสิมาแล้ว โอ้เราสิออกมาแล้วไป ถ้าเราสิออกมาแล้วเราก็ไปเลย แม่นแม่นไปเลย ที่แรกว่าสิไปซื้ออันข้าวมันไก่อยู่พูนเพื่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้รอเพิ่นก็คือสิไปต่อน่ะเนาะ อ่ะจังไรเจ้าของล้อเพิ่นมาแล้วก็ ไปพ้อกันอยู่พุ่นล่ะพี่น้องตอนน่ะโรงหมอเนาะก็หาซื้อกินอยู่พุ่นไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเพิ่นก็มีแม่ค้าชาวขายขายอยู่เนาะ โดย เอ้าพี่น้องเอ้ยมาฮอดโรงหมอที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
ไปแม่น้องน้ำหวานผู้แรกเฮาก็เข้าทางดังตลาดผู้แรกพุ่น
เออ
เข้าทางดังพุ่นเนาะ
เข้าไปเลยบ่
หรือว่าสิเข้าทางนี้เข้าทางเส้นข้ามพุ่นแหล้วพุ่นทางรถเข้า
หรือว่าไปหาเพียงกินก่อน
ไว้ทางพุ่นเลยบ่ ไป
เออ
ค่อยๆข้ามเด้อเบิ่งรถเบิ่งราง อ้าวกว่าสิมาฮอดพี่น้องเอ้ยโอ้ตะตึกสูงสูง ไป ค่อยข้ามค่อยข้าม
โอ้เป็นย่านนี่เลย
รถผ่านไปผ่านมาผมป้ารถติดพ่อพี่น้องเอ้ย เอาพอดีกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็สิได้นั่งโอ้ลมดิ่นกันก่อนพ่อพี่น้องก่อนสิได้เข้าไปปรึกษาหารือทางแพทย์เพิ่นอีกเนาะเพื่อเพิ่นค้นคว้าซื้อเอื้อยจ๊ะเพิ่นอีกพ่อพี่น้องเอ้ย อืม กว่าสิได้ข้ามได้จ้าเอ้ยบ้านรถก็หลายแท้ๆบัดอย่าพาเด้อ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อ้ารถติดพ่อแม่พี่น้องโอ้โรงหมอกันเนาะ โรงหมอ อืม ว้าเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยสิข้ามได้อยู่บ่น้อเนาะ เดี๋ยวได้บ้านเฮา โอ้รถติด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  อ่ะก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้รถยังหลายอยู่เลยจ้ะ เป็นได้สะเฮามันสิข้ามได้อยู่บ่บ่
เอ้ยนี่ค่ะ
ไป เออ ว่าสิข้ามได้ น้องเอ้ย ไปมีแต่ย่าง เลาะไปทางหลังพุ่นแหล้วเฮา เห็นบ่ ไปทางใดก็
นี่แหละค่ะ
มันถึกอยู่บ่ล่ะเฮามาเนี่ย <laughs> ถึกบ่
เดี๋ยวตอนเขาอ่ะนะครั้งแรกนะ
เออไปไป กินข้าวให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางแพทย์ทางหมอเพิ่น ยังบ่ได้เข้าท่าเข้าการเนาะพาอีจ่ามานั่งกินข้าวมานี่ อืม ถ้าทางเอื้อยจ๊ะเพิ่นไปเอาข้าวเนาะเพราะว่าสั่งอ่าสองจานพ่อพี่น้อง โอ้ทางเอื้อยจ๊ะเอามาเลย โอ้สองจานมาเลยเด้อนี่
โดยเพิ่นว่าจานละร้อย
เออ โอ้จานละร้อยบาท
เพิ่นว่าจ่ายเงินเลยโดย
โดยโดยเอาโอเคให้เจ้าเข้าไปจ่ายได้เด้อ
โดย
อ่ะจานละร้อยบาทเพิ่นว่าพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโตเนาะถือว่ากับข้าวเพิ่น บ่ธรรมดาเด้นี่พ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ เนาะ อ่ะจังใดทางสนวนก็สิกลับกล้องก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
ใสๆน่ะ
อ่ะเลยลงมาที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็คือ อ่า วางยาให้กินคือเก่า แต่ของเก่าจะได้เสยจะยังเหลือเท่าไหร่
ยา
ยา
หมดแล้วเด้
เบิดแล้ว
โดย
เบิดทุกเม็ดแล้วบ่
โดย
โอ้พอดีครบเลยซะเนาะ
หมดซ้ำ โดย
เอ่ออันนี้ก็คือ
เพราะว่า
เพิ่น นี่เนาะเพิ่นเสนอมานี่พี่น้องเอ้ย ครบรอบมื้อมื้อนัดเนาะ
โดย
อ่ะเดี๋ยวสิได้งานพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึง อันนี้คือยาไอ้จะอันนี้ได้หลายกว่าเก่าไอ้จะ
เพิ่นนัดสองเดือน
แม่นอันนี้หลายกว่าเก่า
หลายกว่าเก่า
สี่ห้าหกแฟง
ก็แม่นล่ะ
กินนานามื้อละเม็ดคือเก่า
โดย ก็ได้หกแผงละสองเดือนเดือนหนึ่งต่อสามแผง
อืม แต่เรื่องผ่าตัดนี่เดี๋ยวทางสนวนก็สิมาชี้แจงอีกทีหนึงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อันเพราะว่ามันก็หลายขั้นหลายตอนเพิ่นว่าเพิ่นว่ากะอ่าประมูล
โอ้แม่นนะหกแผง
ผ่าตัดนั่น หกบ่อ่า
สองเดือน
เพื่อว่ารายละเอียดเพิ่นว่าเนาะแต่เพิ่นอ่า ประมูลให้แล้วเนาะแบบคร่าวๆเด้พี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฟันธงปานใดเพิ่นว่า ก็สิตกอยู่พุ่นละระดับ ค่ากินค่าอยู่ค่าพักพักพื้นเนาะ
อืม
ก็หลายหมื่นอยู่พี่น้องเอ้ย อืมหลายหมื่นอยู่ อ่ะจั่งใดตอนนี้ก็ สี่โมงยังพี่น้อง ฝนสิตกบ่จักเนาะอีจะเนาะ ฮะ ไปะมีแต่ไปหาล่อเฮากลับเมื่อบาดนี่ สิเข้านั่นอยู่บ่สิเข้าอัน อ่าร้านเซเว่นอยู่บ่เข้าอยู่บ่
โดย พวกเขาก็ได้มะพร้าว
<laughs> ฮะ
จากมื้อแลเด้
เอาอย่ามาแวะเขาซื้อขนมข้าวต้มให้ลูก
โอ้คันว่าสาวนวลว่าพาพาเข้าก็สิเข้า
โอ้บ่ข้อยสิเอาเงินให้จักสองร้อย
โดย โดย
ไปซื้อหยังก็ซื้อเด้อเมื่อฝากลูกเด้อเดี๋ยวค่ารถค่าล่างกับผู้หลักพี่น้องเอ้ยไปเจอกันอยู่
โดย
อ่าผู้ละตลาด ตลาดซีโนเนาะ
โดย
เพราะว่าขี่รถจักรเมื่อนำกันกับสาวนวลหั้นแหละจังไดฮอดทางพุ่นก็ค่อยรุ่นนำกันเอาเงินให้ทางไอ้จ๊ะเขาห้าเซเว่นก่อนเพราะว่าเพิ่นย้านเพิ่นอยากเลาะซื้อขนมข้าวต้มให้ลูก อ่ะเพราะว่าอันขนมน้ำนี่อาจสิถูกกว่านะจะซื้อนมซื้อขนมเมื่อตอนเมื่อผากลูก
โดย โดย
เด้อเอาให้สองร้อยอ่ะ
โดย โดย ขอบใจเด้อ
ไปเข้าไปเดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่ที่อ่าฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมาฮอดฝั่งลาวที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็สิได้กลับบ้านกลับซองบาดนี้เนาะอ่ะกระทั่งไอ้จาก็สิได้ขี่รถไปฮอดอ่าเซโน
โดย โดย
ขี่เมื่อนำกันนี่ล่ะเพราะว่าไปถ่ารถอันอยู่เซโนเนาะ
โดย โดย
ว่าแถวนี้มันก็สิไกลเพื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสนวนก็ขี่รถจักรมาคนเดียว
โดย
แล้วก็ซ้อนท้ายกันเมื่อแล้วก็ไปหารถอยู่เซโนบาดนี้
กลับเมือดงเห็น
แต่ว่าแต่เซโนไปหาบ้านไอ้จ้านี่มันเท่าไรมานี่ไอ้จ้า
เป็นแล้วแต่นะบางคันเขาเจ้าก็สิเอาห้าสิบ
โอ้แต่เซโนไปพุ่นบ่
โดย แล้วแต่บางคันก็หกเจ็ดสิบนะ
ห้าสิบ อืมอืมอืม
มันก็บ่เหมือนกันนะ
บ่คือกันเนาะ
โดย
เออเออเออเอามีแต่เฮาก็สิเอาเงินให้เจ้าเพิ่มเติมอีก
โดย
ซื้อหยังมาต้อนลูกเอาเงินให้เพิ่นให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่านน้องน้ำหวานเพิ่นต้อนอืมได้มีมาม่า
โดย มี ได้มีห่อหนึ่งมาม่าบ่เออ
อ่ามาม่าให้เงินสองร้อย
โดย
ยังเหลืออยู่บ่
ยังเหลือร้อยหนึ่ง <laughs> ร้อยสองบาท
<laughs> เออร้อยสองบาทเอาสองบาทก็เอาไว้โอกาสหน้า
โดย โดย
พอมาหาซื้อสองบาทนะ
โดย
บ่ซื้อก็เก็บไว้บูชา
โดย
โอ้ยตื่นเด้มาพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะจังไรพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้อย่าหามันสิค่ำสิมืดเนาะเข้าไปแล้วก็พาเมื่อ
โดย โดย
มีแต่สิได้เงินให้ทางให้จ้าเด้อ
โดย
เพิ่มเติม
โดย
อ่าเงินสองแสนนั่นเจ้าเอาไปให้เอื้อยเจ้า
โดย
อ่าแล้วก็สิให้ทางเอื้อยจ้าใช้อ่าจ่ายค่ารถเมื่อกลับบ้านอีกพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ้าวโอเคเบิ่งเอาเงินให้ทางไอ้จ้าก่อนอ่ะอันนี้ก็คือแต่ว่าอันนี้เฮาก็คือว่าเป็นผู้นำทาง
โดย
ไปคิดว่าเจ้าก็ยืมเงินเอื้อยมา
โดย
เฮาก็สิให้เจ้าเพิ่มเติมแล้วก็ใช้หนี้ทางเอื้อยเด้อ
โดย
อ่ะเป็นเงินสามแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
จังไรก็คือว่าเนี่ยเนาะให้ทางเอื้อยจ้าขอขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อจ้าเด้อ
โดย โดย ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่แนะนำให้สาวนวลพามาไปหาหมอ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้มุมสมสมมุ่งมั่นปรารถนาก็ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรตลอดไป สาธุ
โดย อาจั่งใดทางเราก็สิได้กลับบ้านกลับช่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ จั่งใดกลับปะเอ้ยจ๊ะเจ้าก็สิได้หารถทางอ่าเซโนเลย
โดย โดย โดย
โดยอ่ะสบายด
โดยีสบายดี
เอฟซีโดย โดยพ่อพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะทางสนวนก็ป้าเจ้า มาโดนนานก็คืออันรอคิวพ่อพี่น้องเอ้ย รอคิวอยู่อ่าโรงหมอพุ่นแหละเนาะเพื่อเพิ่นตรวจเช็กป้ามื้อนี้ก็ทางสนวนก็คิดว่า อ่า <laughs> ย้านบ่ผ่านพ่อพี่น้องเอ้ยก็เพราะทางเอ้ยจ๊ะเพิ่นก็ลืมเอกสารที่ว่าผลตรวจอ่าของเพิ่นหั้นล่ะเนาะแต่ว่าก็ ผ่านไปด้วยดีพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าใช้จ่ายนี่ก็ยังบ่ได้ชี้แจงเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็คือแบบค่ำแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิได้พากันเมือก่อน อาจสิเป็นอ่าคลิปหน้าเนาะสิมาออกมาชี้แจงเรื่องอ่าผ่าตัดของเอ้ยจ๊ะและก็ค่าใช้จ่ายมื้อนี้เนาะ อ่าพ่อพี่น้องเอ้ยรอบที่สองพาเอ้ยจ๊ะมา อ่าหาหมอมุกดาหาร ก็เป็นเงินทางผู้หลักผู้ใหญ่อ่าผู้เก่าผู้เดิมเนาะ อ่าเป็นเพิ่นก็แนะนำเข้ามาแล้วก็ให้ทัศนวน อ่าพาอีจ๊ะไปหาหมอ แล้วก็มีแต่เพิ่นก็เอาหืดเอายาเพิ่มเติมให้กินซะก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ก็คือว่าผ่าตัดเลยเพิ่นก็ให้ผ่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ทางเฮาก็ยังบ่มีงบก็เลยว่ายุติก่อน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นว่าพอส่ำนี้ก็คือทางเฮาก็หยุดพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าก็มื้อนี้ก็เอาเงินให้ทางเอื้อยจ๊ะก็สองร้อยบาทแล้วก็มาจ่ายอ่าค่าเดินทางอีกสามแสนเนาะโดยแต่ค่าไปค่ามานี่ยังบ่ได้รวบรวมพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ลุ้นกันคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องเนาะโดย อ่ะขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่ติดตามและก็รับชม ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพ่อพี่น้องเอ้ยความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงที่เพิ่นช่วยสู้อุปถัมภ์คน เป็นโรคเป็นภัยก็คือทางเอ้ยจ๊ะหั่นล่ะเนาะโดย อ่ะทางสนวนก็ สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเข้าไปเข้ามาเว้าหยังก็บ่ถูกแล้วเนาะ โดยอาจังใดคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี